มาร้านนี้แล้วนะครับ มีเส้น and ชาบู แต่เราไม่ได้มาร้านนี้เราไปร้านนู้น เห็นไหมวะ เห็นอยู่ Take a break นะฮะ เดี๋ยวขอแบบปรับไมค์ก่อน เพราะว่าไมค์ตอนนี้ไมค์มันอยู่คนละทิศคนละทาง
เขาบอกว่ากินสุกี้ต้องร้านนี้ป่ะวะ
ลงไปอาจจะได้รู้
มันเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่า แบบทะลุกันได้อะไรเงี้ย
เอาเป็นว่าลองลงไปดู
อ๋อมีสุกี้โบราณ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปอเปี๊ยะสด <laughs> ไม่ใช่ปอเปี๊ยะสดอะสลัดโรลกุ้ง
ฮะ สลัดโลกุ้ง ในเชฟวินลองชิม
ช่วยปรับขากล้องให้มันสมดุลหน่อยให้มันเอียงได้แล้วไม่ล้มอ่ะ
เชฟวินจะชิม
ชิ้นใหญ่จังเกิดมาเป็นคนมีมารยาทไม่ชอบกินอะไรใหญ่ ปกติก็ใช้แม่ไม่มีกุ้ง ไม่มีกุ้งเลย
กุ้งหล่นหาย
อันนี้มีเราต้องกินอันที่มีเดี๋ยวแบบกินไปปุ๊บบอกไม่มีแม่งด่ากูอีก
อะไรกิน
คือมันเหนียวเว้ยไอเนี้ย
ลีลาจัง
ลีลาเก่งปกติก็จิ้มมาแหละ
แบบกินแบบรีวิวอาหารกินแบบอร่อย
อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะเขาใส่วาซาบิรสออกมาชัดเจนมากเลยโอเคนะคือมันกินไปแล้วมันก็แบบไม่เลี่ยนอ่ะ เข้ากับไอตัวซอสสลัดมากกว่าซีฟู้ดไอตัวซีฟู้ดนี่ แต่ถ้าสำหรับคนอยากคลีนก็กินซีฟู้ดเอาแล้วกัน
เชฟให้ผ่านไม่ให้ผ่าน
แต่ได้ก็ได้แต่ไม่ได้ก็ยังเพิ่งไปไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็กินได้ไม่มันวินชนชอบกินผักอยู่แล้วไงแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกินผักมันก็ไม่กินอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม เมื่อกี้สั่งสเต็กปลาแซลมอนไปเลยนะอยากกินปลา
ชิมบ้างจิ้มน้ำจิ้มไหนอร่อยกว่า
นี่ชอบอันนี้ลองสองอย่างเลยจะได้รู้ชอบอันไหนจะปากเล็กไปไหน
รีวิวอาหาร
จำได้หลักสูตรรีวิวอาหารมันต้องรีบเคี้ยวด้วยรีบเคี้ยวรีบเคี้ยวก่อนต้องรีบเคี้ยวด้วยเพื่อให้เราสามารถพูดให้เร็วที่สุดอย่าเว้นช่วงนานมันไม่ควรอย่าเว้นช่วงนานมันไม่ควร
ไม่
ดูดิสกัน
โอ้ย
ตอบแค่นั้นเหรอไม่บอกเลยเลย
มันก็ชอบทั้งสองแบบนะ
ตอบเป็นภาษาไทยอ่ะ
<laughs> นี่มันก็แบบน้ำจิ้มแบบสไตล์ไทยอ่ะเหมือนแบบกินสองสไตล์ในจานเดียว
เมื่อกี้ใจเราก็เฮ้ยต้องตอบเราเป็นภาษาญี่ปุ่นแน่เลยเปล่าไม่ใช่
คิดไม่ออกเห็นกล้องแล้วสับหายหมด
แม่แกะกุ้งกินหน่อยได้ไหมกุ้งน้อยจัง
เริ่มเผ็ดแล้วแล้วก็ลืมว่าเราไม่สั่งน้ำเลย
ป่าเหอะ
พิงมิวพิงมิว
ทิ้งคือมิ้ว
พิงมิว ฮะไก่ทอดมาแล้ว มาลาลาโตแม่
อร่อย
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
วางได้เลย
เดี๋ยวขอพอวาง
ตัดสินใจยาก
อร่อยจัด
พี่เงินจะกินบิงซูอะไร
ปกติเหรอพี่กินช็อกโกแลต
ไม่มีดิมีไมโล
กินผลไม้ดีกว่ามั้งกินพวกนี้พี่เงินจะเลี่ยนแล้วกินไม่หมด
กินเนาะ ไม่ต้องกินหลังของคาวไหม
อ่ะ
ต้องกินหลังของข้าวถ้ากินพวกผลไม้เว้ยสตรอเบอรี่มะม่วงอะไรที่มันเป็นกรดเนี่ยมันทำให้เรากินได้หมด
ไม่ปกติพี่กินสตรอเบอรี่พี่กินไม่หมด
เพราะว่าสตรอเบอรี่ที่เงินกิน
มันอิ่ม
เดี๋ยวพี่เงินสั่งเนี่ยเราก็กินแล้วพี่เงินอีกทีนึงเราก็สั่งมากินอีกโอ้ย
อ่ะข้างล่างมันเป็นนม ฮะ
มาเองมาเองเลย
เอ้ามีมือมีตีนพ่อแม่ให้มา อู้หกเลยถือมาไม่หกนะเลื่อนหกเลยเทพจริงกู
ลืมเอากระเป๋าเอา
แล้วแม่งก็สั่งนมชมพูมาอันเดียวอีกแล้วแล้วก็แย่งกันกิน
เอ้าจะเอาอะไรเยอะแยะ
ถ้ามันมีอะไรที่แบบว่าภาพไม่สวยงามอย่าเอาลงนะ
คืออะไรภาพไม่สวยงาม
แค่ฟัน
บอกคนตัดต่อนะ
ไก่ชื่ออะไร
ไม่รู้
สั่งมาไงไม่รู้นะ
ไก่อบบาร์บีคิวไก่ละเอียดก็เป็นไก่ทอดที่เราทอดที่บ้านกิน
สั่งยัง
ยัง
สั่งดิ
เอาคาคิโกริชาไทยค่ะ
รับเลย
ปลาไม่มาปลาพลาดมาก
ไม่สตรองหรอหลับแบบเดียวตื่นขึ้นมาสดชื่นเลยเนี่ย
โอ้นมชมพูอ่ะนะ
ลองไหม
ดูเด็กเด็ก
เขาก็ไม่ได้ชื่อนมชมพูเขาชื่อคุณนิ่ม
อร่อย
คือนมชมพูไหม
<laughs> ใช่
ก็นมชมพูอ่ะกินก่อนเร็วมันสดๆเนี่ยน้องเงินกุ้งคนละตัว
แล้วเขาไม่ให้มีดเราอ่ะ
น้องเงินจำไอ้ซุกี้ที่ซื้อที่เจลซี่ได้ไหมสามย่านเนี่ยมันเป็นแบบนั้นอ่ะไอ้ที่คลุกไข่อ่ะแบบโบราณอ่ะ
ตำนานญี่ปุ่นเหรอ
จานนี้หักคะแนนหนึ่งอย่างละเป็นไฟไม่ร้อนเพิ่งเงินตะเกียบวินไปแล้ว
มีด กับส้อม
นี่ไงตะเกียบแม่เนี่ยตัวน้องวินจะสดกว่าตัวพี่เงินลง
ตัววินสดกว่าสดกว่านี่วินเด็กกว่า
ลงนาน
ก็กุ้ง ชอบวินโอเคกับหมูมากกว่าหมูมันนิ่มมากไหนที่สองขนมปังไม่กรอบแต่มันยังอุ่นๆอยู่ก็โอเค อยากได้ไหมแต่เด็กไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
นั่นคืออะไรกุ้งอะไร
ทะเลอะไรของพี่เงินก็ไม่รู้อ่ะ
สิ่งที่น้องอามจะสั่งนั้นเลย
ไม่ได้จะสั่งอันนี้มาฝากผมตอนแรกจะสั่งมันบดอบชีส
ดีได้ไหมบอกเขาแค่ผักขมออกแล้วใส่มันบดเข้าไปแทนอันนี้อะไรนะทะเลลวก
ทะเลทอด
ผู้หญิงวินชอบไอ้การเอากระเทียมมาทำอย่างนี้มั้ย
มันลวกตรงไหน
ช็อกไปเลยอ่ะ
ทำมาจากอะไรนะซอส
มายองเนสผสมวาซาบิ
น่าจะอย่างนั้นแหละ
ก่อน หน่อยดิ
ใช่ใช่ใช่มาเวฟผสมวาซาบิถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเรียกว่าวาซาบอันนี้ก็คงเป็นวาเนส
อันนั้นที่ซีฟู้ดเขาเรียกอะไรนะ
วาซาบ
เขาเรียกว่า
ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
วาจาก
ซอสทาท่าป่ะ
วาซาบิ
ซอสทาทา
แล้วก็ใส่ซาบที่เป็นซาบซ่าภาษาไทย
ซีฟู้ด
แซ่บ
อร่อยนะแต่ว่าวินว่าแบบกับบางเมนูก็ไม่โอเค
ใช่ไหม
ต้องกินกับปลาดิบอะอร่อยอยู่
กิน กุ้งเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลาเงี้ยใช้ได้โอเคแต่ต้อง
มีนะซอสทาท่าอร่อย
จริงๆเราชอบรสชาติซอสทาทาที่ญี่ปุ่นมันทำ
เป็นกุ้งแบบเย็นมาก ไม่งั้นมันจะแบบ
เออมันแบบ
มันตัดกันเกินอ่ะถ้ามันไม่เย็น
คนทำซอสทาทาอร่อยมาก
ใช่ไม่เย็นมันจะดูเละๆเลย ต้องกินกับของสดอ่ะแล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไร
ซอสทาทา
วินชอบไอ้นี่มากเลย
แห้ง
วาซาบิกับโชยุเนี่ยอันนี้วินอยากลองมาก
สองชุดพอสอง
วาซาบิโชยุนี่แบบบอกเลยไม่เกี่ยวอะไรกับตอนนี้เลยที่ก้านเยอะหน่อย
ชุดไม่อร่อย มีก้างด้วยเหรอ
แซลมอนกล้างเยอะอยู่แล้ว
แซลมอนเป็นปลาก้างเยอะมากคือมัน
เหรอ อ้าวแล้วทำไมเขากินมากินเป็นเนื้อปลาดิบอ่ะ
หั่น หั่นตรงเนี้ยมันดึงออกยากถ้าหั่นแนวแร่แบบที่เขาหั่นร้านซูชิมันจะเห็นมันจะดึงออกง่ายกว่า
อ๋อที่เขามาขายเราเนื้อนั่นคือเขาดึงแล้ว
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราจับมาเป็นตัวเนี่ยมันมีก้างเยอะเอาไปผ่านกล้องยังจะจิ้มแล้ว
มันเยอะเยอะมากที่พิษมันอยู่ตรงกับ ต้องผ่านแล้วจิ้มไปเลย
จิ้มเถอะ จิ้มไปเลย
อย่าไปแคร์แม่
ว้าวร้อนๆมีควัน
อุปกรณ์การกินแม่มันผิดป่ะ แม่เอาตะเกียบแม่เอาตะเกียบมากินนี่นะ
เราทิ้งอุปกรณ์การกินเรามือ
มือดีสุด
ปลาหมึกมันเคี้ยวง่าย
ของปลาหมึกยังไม่เทพอพี่เคยกินปลาหมึกที่แบบเข้าปากแล้วละลายหายไปเลยมันนิ่มมากแบบละลายหายไปเลย
มันมีที่เป็นผักไหม
อะไรหายไปเลยนี่คือมันใกล้เน่าหรือยัง
มันสดมาก
นี่ผักอะไร
ไอ้วาซาบิเขียวๆนี่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่วาซาบิด้วยซ้ำ
ถ้าบอกว่าไม่ใช่ของแท้แล้วเขาทำมาจากอะไร
ไอ้นั่นอะไอ้เหลืองๆอะเรียกอะไรนะ
มัสตาร์ด
ตากับแป้งแล้วก็ใส่อย่างอื่นเข้าไปอีก
แล้วใส่สีเขียว มัสตาร์ดมันทำมาจากอะไร
ทำมาจากมัสตาร์ด
ก็คือต้นเลยต้นไม้เหมือนกัน
มัสตาร์ดเป็นเมล็ดเป็นต้นไม้
เป็นเมล็ดเหมือนถั่วเขียวอ่ะเหรอ
เม็ดมันเล็กมากเลยแต่กินเป็นเม็ดแล้วอร่อยกว่ากินตอนเป็นซอสแล้วอะ
มันเป็นเม็ดก็คือแสดงว่ามันไม่ใช่ต้นหัวมันไม่ได้ทำมาจากหัวทำจากเมล็ดแล้วมันเผ็ดเหมือนกันเหรอ
งั้นรู้
ไม่เคยเห็นหน้าตาต้นมัสตาร์ดเลย
มันเผ็ดเหมือนกันเหรอ
แต่เราไม่ชอบมัสตาร์ด
มัสตาร์ดกลิ่นมันแรง
แต่เราชอบเม็ดมัสตาร์ดเป็นเคยกินเม็ดมัสตาร์ดเปล่า
มัสตาร์ด ไม่เคยมัสตาร์ดกลิ่นฉุน
พี่ไม่ชอบกินมาตัด
ไอเม็ดมัสตาร์ดไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นมัสตาร์ดแล้วแบบอร่อยมาก
อ่า
ใส่ อ่า
อ่ะมีถั่วแดงมาให้ด้วย
ใช
มัน่ จะได้คอนเทนต์แล้วตอนตั้งมันสั่น
เออเขาเรียกถั่วแดง
<laughs> คิดว่าหกแน่ๆเอาไม่หก
นี่ชาไทยเหรอ
ชาไทย
สีนี้แม่คิดว่าอะไรอ่ะดินแดงมั้ง
คากิโกริ
คาคิโกริความหมายคือแปลว่าน้ำแข็งใสดิน
ตักยังไงไม่ให้ล้ม
อยากค้นหาวิธีกินไม่ให้เลอะมานานแล้ว
<laughs> ปัญหาโลกแตก
มันมีเสน่ห์อร่อยตรงที่มันเลอะมันล้มนี่แหละใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ธรรมชาติ
เสน่ห์มันคือหน้าตามันน่ารักดี
มันแบบเป็นน้ำแข็งฝอยๆอะละเอียด จอรู
ใช่ใช่ใช่
ก็มันเสน่ห์ของมันอะ
หก
กูว่าแล้วหก
เนี่ยแล้วความเลอะมันจะเริ่มมาหลังจากที่มีคนเริ่มเทอะไรทุกอย่าง
แม่มาแม่ก็อยากกินอยากกินคนเดียวแล้วมันรู้สึกมันเยอะอะ
คืออะไรที่ไม่ชอบนะที่กินมามันหวานไป
ทำไมอ่ะ
แม่กินเลิกว่ะ
ใช่กินแล้วเลี่ยนเนี่ย
ไม่แต่นี่กินแล้วมันแบบเหมือนไม่รู้รสอ่ะ แล้วมัน
อืม
ละลายไปก่อน
เฮ้ย หาคนก็เจ้าเลี้ยวมาทำไม
กูก็หามึงไปดิกินร้านนี้ก่อน
บอกว่ากดตังค์
กินร้านนี้ก่อนไหม
ปลาทูเหรอ
ไม่ใช่
ก็มึงบอกว่ากินร้านนี้ก่อนไหมปลาทูป่ะเฮีย
ว่าจะไปเดินดูข้างในก่อนวะ
เขาบอกว่าคนที่เนี่ยตอนเนี้ยมาตกกุ้งกันแล้วก็เอากุ้งไปขาย
แล้ว
แล้วเขาก็แบบมีตังค์เพราะว่ามันตกได้เยอะมากกุ้งแม่น้ำที่นี่เยอะมากเอามาเผาแบบเปิดร้านเผาได้เลยไม่ต้องเลี้ยงเองเป็นกุ้งธรรมชาติ
เรามาทำอะไรกันที่นี่อะ
เรามาดูเขากินเรากินข้าวมาแล้วยังอิ่ม
มันเพิ่งกินข้าวมาข้าวผัด
กุ้ง300
ข้าวผัดปู
หอยแครงกินปะอยากกินอะไรสั่งมา
เอางี้ดีกว่าอยากกินอะไรสั่งมาแต่ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวมึงจะ เดี๋ยวกูแยก
เดี๋ยวจะแจ้งเอง
2 ตัว350เอา2 ตัวค่ะ
พอหนังท้องตึงหนังตามันก็หย่อนง่วงจัง
ไม่ยาดมแม่ ไม่คืนด้วย
<laughs> จิกมาจากห้องมาเดี๋ยวอาหารมาแล้วจะถ่ายใหม่นะคะตอนนี้พักแป๊บหนึ่ง
เอาละครับพอดีว่าลืมถ่ายอาหารตอนที่มันมาเพราะฉะนั้นก็ดูภาพหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วกันนะ กำลังจะไปไหนครับ
ไปซื้อปลาทูครับซื้อปลาทูไปฝากแมวแมวเยอะ
ซื้อปลาทูให้แมว
เดินเลยมานะน้ำปลาทูอยู่ข้างหลัง
มีคนหิว
อย่ายืนห่างมากได้ไหมคุณกลัวไม้ไม่ถึงตอนนี้เป็นช่วงชีวิตขาดหวานไม่ได้ต่อเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้มันก็มีที่กินไอติมไง <laughs> เลยก็อันนี้ก็มีแล้วกัน
ช่วงวินขอแวะหน่อย
กินน้ำตาลสดเปล่าอร่อยนะไม่อร่อยนะลอง
รสชาติเหมือนน้ำตาลสด
เออหนอรู้ได้ยังไงอะแกเก่งจังเลยเหมือนไปอ่านป้ายเมื่อกี้มาเลยอะ เวรนี้
เราควรซื้อปลาทูกลับไปให้ลูกป่ะ
ก็แล้วแต่เลยจะซื้อกลับไปให้ลูกแม่พี่เงินถ่ายโซนไหนเนี่ยถ่ายไหลวินอะ
แต่เราไม่ได้กลับวันนี้อ่ะ
ดูนะ เดินเนี่ย ไม่โดนของเลย ลองมีแมวบ้านเราเองดิโอ้โคมข้ามพังกระจุยกระจาย
กล้องไปเลยนะ
ไม่รู้จะส่องอะไรเหมือนกันแต่ก็ส่อง
เห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกัน
ก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราแหละ
จินตนาการนะเห็นจินตนาการ
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรครับ
น้ำปั้น
น้ำปั้น
เป็นงานใช่ไหม มึงคิดไหมว่าสัตว์เขาเข้าใจภาษาพูดเรา
เข้าใจ
แล้วเขาเข้าใจได้ไงในเมื่อเขาไม่ได้ถูกสอนมาคนที่ไม่ได้ถูกสอนมาบางทีก็
ก็เข้าใจก็เขาอยู่กับเราทุกวัน
ถ้าวันหนึ่งเราพูดเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา
เขาเข้าใจ
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะเราเปิดซีรีส์ฝรั่งดูเป็นประจำ
แล้วถ้าเราพูดภาษาสเปนหรือภาษาที่เราไม่เคยพูดกับเขามาก่อนเลยเขาจะรู้เรื่องแบบว่าเราสื่อว่าอะไร
เขาก็จะงงเขาก็จะงง
คนดีของสังคมนะตอนนี้ไปทิ้งขยะ
เราเป็นคนดี
ฮะ
สร้างภาพ
สร้างภาพอะไรวะน้ำแม่งหกใส่มือเลยต้องทิ้งหาที่ทิ้งก่อนเคยได้ยินเปล่าทำดีสร้างภาพนี่ดีกว่าคนที่ไม่ทำดีเพื่อสร้างอะไรเลย
เออเนาะเออเดี๋ยวพาไปทิ้งมาจิ้มฟันก่อนนะ
เออ ดูครับดูดูดู
มาจิ้มฟันจริงๆอ่ะคิดดูไม่โยนทิ้งไงวะ ไม่ต้องชมไม่ต้องชม ดูจะชม
พอใจยัง <laughs> พอใจแล้วใช่ไหม มีลังเลว่ะ มีลังเล
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ถือให้หน่อยดิเงินจะถ่ายรูป
แต่ปิด
อะไรอ่ะอ๋อเป็นไอ้นี่หรอขนมเบื้องแบบ
แบบอร่อยถือแบบดีๆดิถือสวยอย่างนี้ดิ
ขนมเบื้องแบบแต่งหันทางนี้หันทางนี้
ไฟเย็นปะเอาอันนี้ มันเหมือนกันปะวะ ข้างในเป็นซองอันนี้เหมือนกันปะเช็คก่อนเดี๋ยว
เหมือนกันอันนี้8ชิ้นอัน
เช็คก่อนนี่ แบบกล่องจะมีสีสีค่ะพี่ แบบซองจะมีสีเดียว อ๋อเอาแบบซอง
นี้เป็นพลุยิงขึ้นฟ้า อ๋อไม่เอาครับไม่มีเสียง ไม่เชื่ออันนี้มีสีสีอันนี้มีสีเดียว
จะบอกว่าอะไร อะไรไม่เชื่อ
มาวินบอกไม่เชื่อไม่เชื่อว่ามันเสียงเบาไงเอาไหนเอาไหนอันเล็กใช่ไหมเอาสีเดียวเอาโค้กครับ
ไม่มัน
ได้ค่ะพี่
รู้ได้ไงครับว่าอันไหนเอาสองอันนะเอาสอง ทำไมหาไม่เจอเลยอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
แง่
ตาไม่ดี
อีกสีอะไรดีครับพี่
นี่กูได้โค้ก
คนละชนแป้วหักหักเอาแดก เฮ้ยคนดีว่ะ คนดีอีกแล้วช็อกโกแลตนะทอบโลนทอบโลนแผ่น
มันเป็นสามเหลี่ยมไหมเหรอวะ
ทอบโลนแผ่นไม่เคยกินเหรอ
ไอ้เหี้ยมันละลายเนี่ย
เขาโดนแผ่น
แผ่นเตียมือมันจะเป็นสามเหลี่ยมกูจำได้กลับไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ค่อยแกะใหม่ผมจะบอกให้นะครับว่าการนั่งรอผู้หญิงซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากสำหรับผู้ชาย
เอาใหม่นี้เผื่อเสียงไม่เข้าเมื่อกี้ป้าบอกว่าการนั่งรอผู้หญิงซื้อ
ไม่ บ้าพูดอะไรไร้สาระ
การนั่งรอผู้หญิงซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากทรมานมากทรมานมากๆเลย
ไม่ใช่การบอกว่าการรอ ไม่ วินหูฝาดแล้วป้ามาพูดว่าการรอผู้หญิงซื้อเสื้อผ้าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของผู้ชาย ก็คือผู้ชายต้องมีความอดทนที่สูงแล้วก็อาจต้องมีหัวศิลปะนิดนึงในการช่วยผู้หญิงเลือกเสื้อผ้า ไม่มีหรอกรำคาญไร้สาระ
เราต้องคิดสร้างสรรค์ได้ว่าเราจะทำอะไรระหว่างรอ
ถูกต้อง เราต้องสามารถ create ได้ว่าเขาแต่งชุดไหนเข้าไม่เข้า
ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรระหว่างรอ
ยืนเฉย
เขาถามเราว่าชุดไหนสวยกว่ากัน
สวยทุกชุดเลยพูดเลยว่าสวยทุกชุด
เธอนี่มันปรึกษาอะไรไม่ได้เลย
เนี่ยก็สวยทุกชุดตอบดีๆดิ
ก็สวยทุกชุดจริงๆเนี่ยแมทช์กันหมดเลยที่เลือกมา
ชุดหรือ ชุดหรือคนชุดหรือคน
คนสวยใส่อะไรมันก็สวยหมดแหละ
ไม่เชื่อ
ตอแหล
มา ก็ทายกันดีกว่าว่าถ้าไต่ ตรงเนี้ยไต่ช่วยเท่าไหร่
500
เยอะไปเยอะไปพี่เงินให้500ใช่ไหมพี่เงินให้500วินให้ต่ำกว่านั้น
มึงก็เอาแบบเป๊ะๆสิวะ
เป๊ะๆเลย
มึงจะตอบกว้างอะไรนี้กูบอกให้มากกว่า1 บาทแล้วกันนะ
เอ้ยมันต้องอยู่
<laughs> ถูกแน่นอน
ใกล้เคียงหลักร้อยมั้งวินให้
เต็มที่เลย100
สองไม่เกิน200อ่ะ
100
ไม่เกิน200 100 200
ให้ไปเท่าไหร่กัน
ให้ใส่ไป20
ช่วยเขาไป สุดท้ายของการเดินตลาดอัมพวาก็คือ เราเดินกลับในที่เปลี่ยวๆอันนี้ขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
เพราะ บายบาย นี่เป็นการอัดคลิปครั้งสุดท้ายแล้วพูดปิดในการหน่อยสิฝาก
สภาพเหี้ยมากสภาพเหี้ยมากใช่ไหม
คือมันด้วยหลายๆสาเหตุ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ตอนนี้ก็
เพิ่งมา
ตอนแรกจะไปกินอาหารตามสั่งที่ท่าเรือแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ไม่เปิด
มันเรียกว่าท่าเรือ
เอ้ยท่ารถ <laughs>
แล้วก็เราก็เลยกลับมากินก๋วยเตี๋ยวไอ้ที่กินกันไปตอนเปิดคลิปด้วยความที่เมมโทรศัพท์เต็มแล้วก็ไฟล์ที่อัดไปย้ายไปก็ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่าก็เลยแบบคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงนะ
ตายหลังที่นี่
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็จะขาดขาดเกินเกินหน่อยเพราะว่าไฟอาจจะหายได้
ก็มันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคที่เราแก้ไม่ได้นะฮะตอนนี้นี่สามารถอัดได้อีกประมาณ 1-2 นาทีไม่เกินนั้นแล้วมันก็จะตัดนะฮะเนื่องจากเมมมันเต็ม
ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ กด subscribe
ติดตามช่องทางรายการอื่นๆของเราได้ที่ตามนี้เลยนะนี่ขึ้นล่างพี่เงินขึ้นล่างพี่เงินตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ขึ้นเลย
แล้วเจอกันใหม่ chapter หน้า
เชฟเฮ้ยมันต้องมีสโลแกน chapter หน้าจะเป็นอะไร <laughs> อย่างงี้ดิ
ยังไม่มีอารมณ์ตอนนี้
Lookped มีสโลแกนยัง
เปิดเหรอ
หรือใช้ของ COLORZ เลยอย่าลืมเติมแต่งสีสันให้ตัวคุณ
ยังไม่มี <laughs> กูไปคิดก่อน
โอเค
<laughs> ยังไม่มี
งั้นก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละครับบ๊ายบาย